สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมถนนศรีนครินทร์นะครับ ใกล้ๆกับสถานีกลันตัน ก็เดินดูนะครับ สำรวจไปมาเห็นว่ามีการคืนพื้นที่นะครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็มีการก่อสร้างทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็ทำให้ช่องจราจรเนี่ยลดลง ก็มีปัญหาการจราจรบ้างนะครับ เพราะว่ารถบนถนนศรีนครินทร์นี่ก็เยอะพอสมควร มาช่วงนี้นะครับ หลายๆสถานีก็มีการสร้างทางวิ่งแล้วก็ตัวสถานีเสร็จแล้วนะครับ เขาก็เลยมีการคืนพื้นที่ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับบริเวณช่วงสถานีกลันตันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ช่องจราจร ไป 4 ช่องแล้วก็กลับอีก 4 ช่อง บริเวณนี้ก็เป็นช่วงตั้งแต่คลองพระโขนงนะครับ จนมาถึง บริเวณสถานีกลันตันนะครับ บรรยากาศดูดีขึ้นเยอะนะครับ ไม่มีวัสดุมองดูโล่งสบายตาขึ้น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็มีการติดการทางวิ่งแล้วก็มีทางเดินฉุกเฉิน รอติดตั้งระบบไฟนะครับ ที่จะจ่ายกระแสไฟให้กับขบวนรถ ด้านหน้านะครับ เป็นสถานีกลันตัน เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการเร่งติดตั้งสกายวอล์กนะครับ หรือว่าทางเดินลอยฟ้า ก็คืบหน้าไปได้มากนะครับ ไปได้เร็วพอสมควรนะครับ ตอนนี้มีการติดตั้งในส่วนโครงหลังคา นะครับของสกายวอล์กก็กันแดดกันฝนได้กำลังที่จะทำบันไดระบบลิฟต์โดยสาร รถติดขัดนะ มีไฟแดงอยู่ รถก็จะมาชะลอตัวบ้างนะครับ เป็นบางครั้ง สำหรับสถานีกลันตันนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าธัญพาร์คนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้นะครับมีการติดตั้งสกายวอล์กนะสกายวอล์กแล้วก็ มีการติดตั้งนะครับราวกันตกลิฟต์โดยสารบันไดเลื่อนบันไดธรรมดานะครับและมีการตกแต่งในส่วนของภายในแล้วก็ภายนอก ด้านบนนะครับผมก็ส่องมองดูนะครับเห็นมีป้ายบอกทางติดอยู่บนสถานีแล้ว ตรงนี้ก็เป็นคลองโคกวัดนะครับ น้ำก็ พอดูได้นะครับน้ำพอดูได้ไม่ได้ใสมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ดำ สำหรับจุดขึ้นลงนะครับของสถานีกลันตันก็มีด้วยกันทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับ ในส่วนฝั่งขาเข้านะ ก็จะอยู่ข้างคลองโคกวัดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ด้านหน้าเต็นท์รถออโต้วิลล่า แล้วก็ในส่วนของฝั่งขาออกนะครับ ก็จะมีอยู่ข้างศูนย์การค้าธัญพาร์คจุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ข้างคลองโคกวัด คลองโคกวัดนี่ก็จะมีทางขึ้นลงสถานีสองฝั่งเลย สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับระยะทาง ก็อยู่ที่ 30.4 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่นะครับด้านตะวันออกของกรุงเทพ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะมีเส้นทางการเดินรถนะครับเชื่อมต่อกับระบบรางสายหลักนะครับเขาก็เป็นรถแบบนำผู้โดยสารนะครับเข้าระบบรถไฟฟ้าสายหลักเพื่อเข้าในเมืองก็จะวิ่งอยู่รอบๆเมืองเป็นสายแบบเชื่อมต่อหรือว่า feeder โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงก็มีบริษัทนะครับอีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดนะผู้ได้รับสัมปทานนะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อสร้าง ตอนนี้ความก้าวหน้านะครับงานโยธาอยู่ที่ 90.60% งานระบบไฟฟ้าก็อยู่ที่ 86.22% โดยคิดเป็นความก้าวหน้าโดยรวมนะครับ 88.70% พร้อมที่จะเปิดให้บริการนะครับ ก็ตามคาดนะประมาณกลางปี 2565 นี้ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างของสถานี ในช่วงทางเดินด้านข้างของสถานีนะครับในส่วน ชั้นจำหน่ายตัวโดยสารเนี่ยเขาก็จะมีหลังคานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ ด้าน หน้าศูนย์การค้าธัญพาร์ค ก็มีทั้งตรงของโคกวัดนะครับแล้วก็ ฝั่งที่อยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าธัญพาร์ค ด้านข้างของศูนย์การค้าธัญพาร์คนะครับก็มีการติดตั้ง บันไดเลื่อนแล้วนะครับเริ่มมีการมุงหลังคาแล้ว ติดตั้งลิฟต์โดยสาร นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีกลันตัน หนึ่งในสถานีของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วง ลาดพร้าวสำโรง ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ